ตอนนี้ก็ผัดหมูให้สุกนะครับ นี่บวบ เตรียมพร้อมแล้วปลาทูทอดไปแล้ว กระสิบ ปน พริกขั่วไปแล้วครับเนี่ยตำไปแล้ว ใส่บวบลงไป บวบเหลี่ยม
แต่บ่เหลี่ยม
แต่คนบ่เหลี่ยมครับเหลี่ยมแต่บวบ เอาเร่งไฟเลยทีนี้ น้ำบวบจะได้ออก ใช่ <coughs> ปรุงตามใจชอบเลยครับผู้ใดมักหวานผู้ใดมักเค็ม ผู้ใดมักจืดผู้ใดมัก รสบ่จืด นี่ ฝาเขียวลงไป ปึ๊บ ผงนัวลงไป น้ำตาลลงไป อือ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  อ๋อ โพดโพ อันนี้ที่เด็ดเลยครับนี่
บ่แม่นที่เด็ด
พูนครับปุกฟ้าปุกฟ้า เนี่ย ใส่หลายแซ่บหลายครับ ผัดบวบ ง่ายๆครับผมที่เหลือก็คือตอกไข่ ใส่ ให้มันสุกไปพร้อมบวบ แซ่บ แม่ครัว แล้ว น้ำบวบออกแล้วครับ คนหลาย ไข่อยู่ กี่หน่วย สองพอไหม
ไม่พอ
แล้วแต่ ตอกไข่ลงไป หอมๆ อันนี้มันเป็นครัวร้านนะครับ ร้านเซา มันเป็นครัวบ้านมันก็ของมันหลายๆจักหน่อย มันเปิดร้านเวดดิ้ง ของหลังบ้านมันหลายๆมีหม่องเก็บ <coughs> หน้าฝนช่วงนี้ครับเลยได้มายัดไว้ โอเค โคลีเลย โคลี โคลี ตาแซ่บแท้ ผัดบวบใส่ไข่ โอเคครับ กินข้าวแลงนำกันครับ มื้อแลง เดี๋ยวป่นปลาทูกัน